GIFF News.
เข้าสู่ช่วง GIFF News กับดิฉันกษมน วิเศษอนุพงศ์ค่ะ วันนี้เรายังคงมีข่าวสารกิจกรรมดีๆของ Giffarine และสาระน่ารู้มากมายมาฝากกันเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับน่ารู้กันเลยค่ะ ในปัจจุบันค่ะมีงานวิจัยออกมาต่างๆมากมายเกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งใกล้ตัวค่ะ อย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองเป็นต้นค่ะน้ำมันถั่วเหลืองนะคะจะช่วยให้ร่างกายผลิตเคราตินค่ะ เนื่องจากน้ำมันถั่วเหลืองอุดมไปด้วยสารอินทรีย์จำพวกไขมันและกรดอะมิโนโปรตีนค่ะ ซึ่งถือเป็นสารอาหารชนิดหนึ่งที่ร่างกายจำเป็นไปผลิตเป็นเคราตินค่ะ ที่ปะปนอยู่ในเซลล์ผิวหนังต่างๆ เช่น ขน ผม เล็บ กระดูกอ่อน และผิวหนังค่ะ โดยเคราตินและโปรตีนค่ะ จะเป็นตัวเติมเต็มความชุ่มชื้นให้เซลล์ต่างๆ ได้เจริญเติบโตอย่างเป็นปกติค่ะและประโยชน์อีกหนึ่งประการของน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ นั่นก็คือช่วยให้ผมแห้งแตกปลายมีสุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยวิธีการหมักผมนั่นเองค่ะ กรณีที่ผมแห้งแตกปลาย สามารถใช้น้ำมันถั่วเหลืองเติมความชุ่มชื้นขึ้น สลับกับครีมนวดผมที่ใช้อยู่เป็นประจำได้ค่ะ อาจนำไปใช้หมักผมเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อเติมสารอาหารประเภทโปรตีนให้แก่เกล็ดผมค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเคล็ดลับของแตงกวาค่ะ ที่สามารถลดอาการบวมในตอนเช้าของใบหน้าค่ะปัญหาใบหน้าบวมยามตื่นนอนนั้นนะคะ เป็นผลมาจากการทำงานของต่อมน้ำเหลืองที่ยังไม่ตื่นตัวพร้อมทำหน้าที่ค่ะ ดังนั้นเราต้องช่วยกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองโดยการขยิบตาประมาณ ยี่สิบ ครั้ง หรืออาจนำแตงกวาที่แช่เย็นมาฝานเป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไปวางไว้บนใบหน้าและดวงตาทั้งสองข้างค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที ใบหน้าและดวงตาของคุณก็จะหายบวม กลับมาสดชื่นสดใสพร้อมรับเช้าวันใหม่ค่ะและสุดท้ายกับเคล็ดลับดีๆสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับฟันมีคราบสีเหลืองค่ะ คุณสามารถแก้ให้มีฟันสีขาวสดใสได้ง่ายด้วยผักและผลไม้ค่ะ แอปเปิล ขึ้นช่าย ฝรั่งและแครอทค่ะ สามารถทำหน้าที่ได้ดีราวกับผงซักฟอกเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม และมีวิตามินในผักผลไม้เหล่านี้เนี่ยยังมีคุณสมบัติบางประการที่ทำให้ฟันดูขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะส่วนผักโขม ผักกาดหอม และบรอกโคลีนะคะ สามารถป้องกันคราบต่างๆ ไม่ให้เกาะติดฟันได้ง่ายค่ะ โดยการสร้างเยื่อบางๆ เคลือบผิวฟัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะชั้นนอกของฟันเราอีกทีนึงค่ะ สุดท้ายค่ะ ต่อกันด้วยสตรอเบอรี่ที่มีคุณสมบัติในการฟอกฟัน และสามารถขจัดคราบเหลืองของชา กาแฟได้เป็นอย่างดีค่ะ เพียงแค่บีบผลสตรอเบอรี่นะคะ แล้วนำเนื้อนุ่มๆ มาขัดถูลงบนบริเวณเนื้อฟันค่ะกลับมาติดตามสาระความรู้ดีๆได้ใหม่ใน GIFF News ช่วงต่อไปค่ะ
GIFF News.